สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันในคลิปที่2นะคะ คลิปนี้จะเป็น วิดีโอเกี่ยวกับ การทดลองเรื่ององค์ประกอบของสารละลายนะคะ จากคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่ององค์ประกอบของสารละลายไป สารละลายจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างจำได้ไหม สารละลายประกอบไปด้วย ตัว ทำละลาย กับตัว ละลายใช่ไหม ทีนี้เราก็จะไปทำการทดลองเรื่ององค์ประกอบของสารละลายกันนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ก็คือ 1 จานหลุมโลหะ 2 ตะเกียงแอลกอฮอล์ 3 น้ำเกลือ 4 น้ำเชื่อม 5 น้ำอัดลมไม่ผสมสี สารที่เราใช้ในการทดลองนี้มีทั้งหมด 3 สารนะคะ ก็คือน้ำเกลือ น้ำเชื่อม น้ำอัดลมไม่มีสี น้ำอัดลมไม่มีสีได้แก่อะไร นักเรียนรู้ไหม น้ำสไปรท์นั่นเองนะคะ เรารู้ อุปกรณ์เราแล้ว เราก็ไปดูวิธีการทดลอง วิธีการทดลองของเราเนี่ยก็คือ 1 ให้เราสังเกตลักษณะของน้ำเกลือ น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำอัดลม ให้นักเรียนนะคะ บันทึกผลการทดลองใน แบบฝึกหัด ใน บันทึกผล ใน แบบฝึกหัดหน้า 4 หน้า 4 นะคะ เปิดไปเลยเนาะ นักเรียนจะเห็นนะคะ จะมีตารางบันทึกผลการทดลองด้านล่างเนาะ พอเราสังเกตลักษณะของน้ำเกลือ น้ำเชื่อม น้ำอัดลม แล้วบันทึกผลแล้วเนี่ย เราก็จะนำของเหลวแต่ละชนิดไปใส่จานหลุมชนิดละ1หลุม โดยปริมาตร 15 หยดนะคะ จากนั้นเราก็นำจานหลุมเนี่ยที่ใส่ของเหลวแล้วไปตั้งบนตะเกียงแอลกอฮอล์ แล้วก็ให้ความร้อนจนของเหลวระเหยแห้งไปหมดนะคะ แล้วเราก็สังเกตและบันทึกผลการเปลี่ยนแปลง และสรุปผลการทดลองนั่นเอง นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ของนักเรียนจะมีจุดประสงค์ ระบุปัญหาสมมติฐานนะคะ อันนี้อย่าเพิ่งลอกตามครูนะ อย่าเพิ่งลอก ตรงนี้มันผิดเนาะ ครูยังไม่ได้แก้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันอีกทีนึงเนาะ เราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ อันดับแรกสังเกตลักษณะของน้ำเกลือ น้ำเชื่อม น้ำอัดลม แล้วใส่ลงในช่องนี้เนาะ ว่า ก่อนที่จะให้ความร้อนเนี่ย น้ำเกลือมีลักษณะอย่างไร น้ำเชื่อมมีลักษณะอย่างไร น้ำอัดลมมีลักษณะอย่างไร เด็กๆบางคนไม่รู้ว่าหนูจะเขียนว่าอะไรดีคะครู อย่างเช่นน้ำเกลือเราจะเห็นมีลักษณะเป็นสีใสใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนว่าน้ำเกลือ เป็นของเหลว สีใส แบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ โอเค เราไปดูวิดีโอกันเลย
ตอน สารละลายมีองค์ประกอบอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม กิจกรรมนี้เราจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสารละลายเมื่อได้รับความร้อน ขั้นแรก สังเกตลักษณะของน้ำเกลือ น้ำเชื่อม และน้ำอัดลม บันทึกผลนั้นนำของเหลวแต่ละชนิดใส่ในจานหลุม ชนิดละ1หลุม โดยให้มีปริมาตร 15 หยด นำจานหลุมไปตั้งบนชุดตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วให้ความร้อนจนของเหลวระเหยแห้งไปหมด สังเกตและบันทึกผลการเปลี่ยนแปลง
เป็นยังไง ดูวิดีโอแล้วได้อะไรบ้าง นักเรียนเขียนอะไรลงไปในตารางบ้าง <coughs> ก่อนที่ครูจะมาเฉลยนะว่ามันเป็นยังไง ให้นักเรียนดูตรงจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ตรงนี้ <coughs> จุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ของการทดลองนี้ก็คือสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสารละลายเมื่อได้รับความร้อนนะคะ เขียนลงไปเลย ทีนี้เรารู้จุดประสงค์แล้ว ระบุปัญหา ปัญหาเนี่ยก็คือสิ่งที่เราอยากจะรู้ ปัญหาของเรา เราอยากจะรู้ว่าความร้อนเนี่ยมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสารละลายหรือเปล่า ทำไมครูถึงตั้งปัญหาแบบนี้ เพราะว่าอะไร เห็นไหมจุดประสงค์เราบอกว่าให้เราสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสารละลายเมื่อได้ความร้อน เขาพูดถึงสารละลายกับอะไร กับความร้อน ดังนั้นปัญหาของเราสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือ ความร้อนเนี่ยมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสารละลายหรือไม่ ตั้งเป็นประโยคคำถามนะคะ อันนี้ปัญหาเนาะ เขียนลงไป เรามาดูตรงสมมติฐานกันนะคะ สมมติฐานเนี่ยก็คือสิ่งที่เราพยากรณ์ไปล่วงหน้า หรือว่าสิ่งที่เราเดาไว้นะคะ ก็คือไม่มีถูกไม่มีผิด จะถูกหรือผิดก็ได้นะคะ สมมติฐานการพยากรณ์ไปล่วงหน้านั่นเอง แล้วแต่นะคะว่าใครจะเดาว่าอะไร สมมติฐานของเราอาจจะเป็นความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสารละลาย เพราะทำให้สารละลายระเหย อะไรอย่างนี้ หรือใครจะบอกว่าความร้อนไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสารละลายก็ได้นะคะ เพราะเป็นสมมติฐานไม่มีถูกไม่มีผิด แต่ครูจะตั้งว่าความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสารละลาย นักเรียนสังเกตไหม ตรงระบุปัญหาเราจะตั้งเป็นเหมือนประโยคคำถามนะคะ หรือไม่ ใช่หรือไม่ อะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่ปัญหาจะเป็นการตั้ง การเขียนแบบประโยคคำถาม แต่สมมติฐานเราจะเขียนแบบประโยคบอกเล่า ความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสารละลาย ความร้อนไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสารละลายแบบนี้นะคะ เรามาดูต่อไป บันทึกผลการทดลอง นักเรียนบันทึกกันว่ายังไงบ้างจากการที่ได้ไปดูวิดีโอมาแล้ว ลักษณะของน้ำเชื่อมก่อนที่จะให้ความร้อน นักเรียนบันทึกไปว่ายังไงบ้าง เป็นของเหลวนะคะ ครูบันทึกแบบนี้นะ สีอะไร สีเหลือง มันจะออกเหลืองๆใช่ไหมน้ำเชื่อม ส่วนน้ำเกลือ ครูบันทึกเป็นของเหลว สีใส น้ำอัดลมก็เป็นของเหลว สีใสนะคะ เมื่อให้ความร้อนแล้ว น้ำเชื่อมเราสังเกตเห็นยังไง มันเป็นยังไงบ้างน้ำเชื่อม เหลือเป็น ตะกอนนะคะ ตะกอนสีอะไร สีดำ หรือว่า น้ำตาลก็ได้นะคะ เอาที่นักเรียนสังเกตเห็นเลยเนาะ ส่วนน้ำเกลือเป็นอะไร เป็นสีขาวๆใช่ไหม เป็นตะกอนสี ขาวนะคะ น้ำอัดลม ก็เป็น ตะกอน สีดำ หรือว่าน้ำตาลนั่นเอง ได้เหมือนกันไหม ได้เหมือนครูไหมคะ แล้วนักเรียน ได้ผลการทดลองยังไงบ้าง เราสังเกตเห็นอะไรบ้าง เห็นไหม น้ำเชื่อม น้ำเกลือ น้ำอัดลม เมื่อเอาไปให้ความร้อนแล้ว เหลือเป็นตะกอนนะคะ ใช่ไหม น้ำเชื่อมก็เหลือตะกอนสีดำ น้ำเกลือเหลือตะกอนสีขาว น้ำอัดลมก็เหลือเป็นตะกอนสีดำ ดังนั้นเนี่ย การที่เรานำสารละลายไปให้ความร้อน สารละลายเนี่ย อย่างน้ำเชื่อมประกอบไปด้วยอะไร น้ำกับน้ำตาลใช่ไหม นักเรียนคิดว่าน้ำหรือน้ำตาลที่มันระเหยออกไปหมด น้ำใช่ไหมคะแล้วน้ำกับน้ำเกลือล่ะ น้ำผสมกับเกลือ อะไรละลายระเหยออกไปหมด น้ำเหมือนกัน น้ำอัดลม ก็น้ำระเหยออกไปก่อนนะคะแล้วในสารละลาย3ตัวเนี้ย น้ำเป็นตัว ทำละลายถูกไหม น้ำเป็นตัวทำละลาย ดังนั้นเราจะสรุปผลการทดลองได้ว่า น้ำเป็น ตัวทำละลายที่ระเหยได้ ง่าย เพราะว่าระเหยออกไปหมดแล้ว ออกไปหมดก่อนนะคะ ส่วนน้ำตาลเกลือ หรือว่าน้ำตาลในน้ำอัดลมเนี่ย เป็น อะไร เป็นตัวละลายที่ระเหยได้ยากนั่นเอง เขียนลงไปเลย ตามนี้เลยนะคะ ดังนั้นสมมติฐานของครูถูกไหม ความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสารละลาย แล้วดังนั้นสมมติฐานก็ถูกนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูด้านล่าง คำถามท้ายการทดลอง การทดลองนี้จัดเป็นการแยกสารละลายให้บริสุทธิ์ที่เรียกว่า อะไร การที่เรานำสารละลายไปให้ความร้อน เรียกว่าการ ระเหย แห้งนั่นเอง โอเค นักเรียนสามารถพบเห็นหรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง เช่นอะไรบ้าง นักเรียนเคยเห็นนาเกลือไหม การทำนาเกลือ นาเกลือใช้อะไรเป็นตัวให้ความร้อน การทำนาเกลือใช้พระอาทิตย์ใช่ไหมเป็นการให้ความร้อนทำให้น้ำเค็มที่เขาเอามาขังในแปลงนาเกลือเนี่ยโดนความร้อนจากพระอาทิตย์ใช่ไหม น้ำที่อยู่ในน้ำเค็มน้ำเกลือเนี่ยหรือน้ำทะเลเนี่ยมันระเหยออกไปเหลือแต่เกลือเราก็จึงเอาเกลือนั้นมา ใช้นะคะในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง โอเคต่อไป เรามาดูตรงนี้ แบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่5เรามาลองทำกันไปพร้อมๆกันดีกว่าหรือใครอยากจะทำก่อนก็กด stop หยุดวิดีโอของครูนะคะแล้วก็ลองทำเองได้เลยแล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็มากดดูเฉลยนะคะว่าทำถูกไหมตรงไหมหรือว่าเราผิดพลาดไปตรงไหนนะคะโอเคครูจะเริ่มไปทีละข้อนะคะข้อแรก คำสั่งเขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดข้อแรกสารละลาย มีทั้งสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมถูกหรือผิด จำได้ไหมคลิปที่แล้วสารละลายเป็นสารเนื้อเดียวที่มีองค์ประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปเป็นสารเนื้อเดียวนะคะไม่ใช่สารเนื้อผสมเราต้องมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน ข้อ2น้ำแข็งเมื่อเปลี่ยนเป็นน้ำแสดงว่ามีการละลายเกิดขึ้น ถูกหรือผิด น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำมีการละลายไหม ไม่ใช่นะคะนักเรียนการที่น้ำแข็งละลายเป็นน้ำ ไม่ใช่การละลาย เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวใช่ไหมแล้วน้ำเป็นสารละลายไหม น้ำไม่เป็นสารละลายนะคะน้ำมีตัวเดียวก็คือน้ำเลยนอกจากจะเป็นน้ำผสมวิตามินเคยเห็นไหมน้ำผสมวิตามิน A B C อะไรแบบนี้อันนั้นก็เป็น เรียกอะไรเป็นสารละลายแต่ถ้าน้ำอย่างเดียวไม่เป็นสารละลายนะคะ น้ำแข็งละลายเป็นน้ำเป็นการเปลี่ยนสถานะไม่ใช่การละลายโอเคต่อไปข้อ3สาร2ชนิดเมื่อผสมเป็นเนื้อเดียวกันแสดงว่าเกิดการละลายถูกไหม ถูกต้องนะคะสาร2ชนิด ผสมเป็นเนื้อเดียวกันเกิดการละลายนั่นเอง4สารละลายมีสถานะเป็นของเหลวจะมีน้ำเป็นตัวทำละลายเสมอจริงหรือเปล่า ไม่จริงนะคะทำไมอ่ะทำไมไม่ใช่น้ำเป็นตัวทำละลายเสมอ ครูยกตัวอย่างอย่างเช่น แอลกอฮอล์ล้างแผลแอลกอฮอล์ล้างแผล มีอะไรเป็นตัวทำละลาย เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลก็คือมีเอทิลแอลกอฮอล์ผสมกับน้ำมีเอทิลแอลกอฮอล์มากกว่านะคะแสดงว่าเอทิลแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายเห็นไหมน้ำไม่ใช่ตัวทำละลายเสมอไป ต่อไปข้อ5สำริดประกอบด้วยทองแดงมากกว่าดีบุก ทองแดงมากกว่าดีบุกนะ แสดงว่าดีบุกเป็นตัวทำละลายถูกหรือผิด ติ๊กตอกติ๊กตอก ผิดนะคะ เพราะว่าอะไร ตัวที่มากที่สุดต้องเป็นตัวทำละลาย แสดงว่าทองแดงจะต้องเป็นตัวทำละลายใช่ไหมต่อไปข้อ 6 สารละลายมีสถานะเป็นแก๊ส แก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดเป็นตัวทำละลาย ถูกไหม ถูกต้องนะคะดูจากปริมาณของสารนะ ปริมาณมากที่สุดเป็นตัวทำละลาย ต่อไปข้อ 7 อากาศเป็นสารละลายชนิดหนึ่ง มีสถานะเป็นแก๊ส และมีไนโตรเจนเป็นตัวทำละลาย ใช่ไหม แก๊ส ไม่ใช่อากาศมีไนโตรเจนตัวทำละลายไหม ถูกต้องนะคะ ในอากาศของเราเนี่ยมีไนโตรเจนมากที่สุดนะคะ มีไนโตรเจนมากที่สุด แสดงว่าไนโตรเจนต้องเป็นตัวทำละลาย ถูกต้อง ต่อไปข้อ 8 เหล็กกล้าไร้สนิมหรือสแตนเลสสตีลเป็นโลหะผสม จึงเป็นสารละลายในสถานะของแข็ง ถูกหรือผิด ถูกต้องนะคะแก๊สโซฮอล์ E20 ประกอบด้วยเบนซิน 80% เอทานอล 20% แสดงว่าเอทานอลจึงเป็นตัวทำละลาย ถูกหรือผิด ผิดนะคะ ตัวทำละลายต้องเป็นตัวที่มากที่สุดต้องเป็นอะไร เบนซิน ข้อ 10 เมื่อเกิดการละลาย อนุภาคตัวละลายจะกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ ทั่วอนุภาคของตัวทำละลาย ข้อนี้ถูกนะคะ มันเกิดการละลายใช่ไหม มันก็ต้องกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ โอเค วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็มีการเขียนในแบบฝึกหัดเนาะ ทั้งหมด 2 หน้า คือหน้าที่ 4 และหน้าที่ 5 ให้นักเรียนนะคะ แคป ไม่ใช่แคปสิ capture ถ่ายรูปนะคะ หน้า 4 และหน้า 5 นะคะ ส่งมาใน LINE โอเคไหม ส่งมาในอัลบั้มของตัวเอง ไม่ต้องสร้างอัลบั้มใหม่นะคะ ใส่ไปในอัลบั้มเดิมเลย เดี๋ยวครูจะไปเช็คให้คะแนนเหมือนกัน โอเคไหมคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการทดลองเรื่ององค์ประกอบของสารละลาย ไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย